นะครับรถ มีอะไรครับรถเป็นอะไรครับ จะทำอะไรครับวันนี้
อยากได้ท่อใหม่ครับ
อ๋อท่อ
ครับติดตาม
อ๋อ
YouTube อยู่ครับ
เห็นเวฟร้อยใส่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ไหนครับ
ไม่ปอครับ
อ๋อห้วยปอ
ครับ
อ๋อวันนั้นเห็นเข้ามาถามทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับมาถามราคาไว้แล้วก็ชอบเลยมาใส่ครับ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม เดี๋ยวท่อเดิมนะครับอ๋อเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเอส อ๋อส่วนท่อก็เป็นของ น่าจะโอราชบุรีนะครับ ใช้ในสนามเท่านั้น ดังไหมครับอันเก่า
โอ้ไม่ค่อยดังครับ
วันนี้เราจะจัดของ TP Moto นะครับ TP Moto ให้นะครับ รับรอง พาหมก นะครับเวฟร้อยคันนี้นะครับวันนี้ ใส่ท่อของเวฟ 110i นะครับ มีการแปลงตรงคอกันนิดหน่อยนะครับ ส่วนคอก็ของเวฟ 110i นะครับไปให้เลยนะครับ สำหรับสำนักนี้ นี่นะครับ คอก็แปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีการ ลนหรือเป่าแก๊สตรงคอนะครับนิดหน่อย เอาละครับคอยฟังเสียงนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ
สักที่อะว่ามันชอบดับมันเป็นอะไร
งาน เดี๋ยวปรับให้เพราะว่าเราเปลือย
ครับ
เอาละครับเวฟร้อยท่อ 110i นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับทั้งคอ ก็ ต้องแปลงที่จับกันนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ดูสวยนะครับเข้ารูปเข้าร่างได้อย่างดีนะครับ ต่อไปก็กันดาษนะครับจอนใส่กันดาษด้วย แต่ส่วนมากเขาจะเรียกว่ากันดาษ กันดาษ
กันละเลีย
กันดาษนี่ภาษาลาวหรือภาษาไทยนี่
สาระ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ